สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้อง พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้ใจหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้ และเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดทุกวันเหมือนกันกับตัวเด่นนะคะ ทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันท่านจะใช้ได้ทั้งวันสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านค่ะใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะคะ ค่อยมาดูวันที่ ยี่สิบแปด ต่อพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ทุกคนเสียดายมากเลยนะคะ ทุกคนคะ ใจให้เด่นศูนย์และเก้า เก้ากับหัวพี่น้อง ใจไม่ได้จับให้นะคะ ทุกคนตัวเลขหลายตัวนะคะ ทุกคนจงมาให้มันออกมา สาม สอง แปด หก ศูนย์ พี่น้อง ศูนย์ หก หก ศูนย์ นะคะ ทุกท่านเด่นมาศูนย์นะคะ พี่น้องคะ เก้าหกจับได้พี่น้อง ศูนย์หกบ่ได้จับให้นะคะ พี่น้องคะ เอาเลขเด่นประจำวันมาไหมมาศูนย์นะคะห้าหลุดพี่น้องเลขเด่นประจำวันเข้าติดต่อกัน หลายวันแล้วนะคะ ทุกคน เข้าติดต่อกัน สี่ห้า วันแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก วันแล้วพี่น้องเลขเด่นประจำวันนะคะ เอาเราไปลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ วันที่ ยี่สิบแปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ใจได้อยู่ที่ สอง และ หนึ่ง เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้ใจจับได้ทั้งหมด แปด คู่นะคะ สอง สอง สาม สอง แปด สอง หก สอง ศูนย์ หนึ่ง นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ มื้อนี้ขอหนึ่งสามเลยพี่น้องจับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งเอามันไปเบิดเลยพี่น้องค่ะ แล้วแต่มักเด้อพี่น้อง คู่ตัวเด่นนะคะ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะ ทุกคน คู่ที่ใจชอบนะคะ ทุกท่านใจชอบ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ วันนี้ ถ้า เอฟ ซี ชอบตามใจได้นะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ เลขเด่นประจำวัน ศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกท่านหกกับหนึ่งนี้นะคะท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะพี่น้องปิ่นจังใดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมีครูใดมักบ่ค่ะ มักก็ตามได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านได้คือเก่านั่นล่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกมื้อจ้ะพี่น้องค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางนะคะลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า